ดิฉันนางสาวพลพุ่มพวงมาพร้อมกับ สมาชิกในกลุ่ม มาจากชุมชนทรัพย์สมบูรณ์ค่ะอำเภอโนนสุวรรณ ชุมชนของเรา ก็เป็นชุมชน ต้นแบบ มีการ ทำเกษตร เป็นอาชีพหลัก ทำการปลูกมันสำปะหลังปลูกยางพาราและก็ทุกวันนี้ก็ทำสวนด้วยค่ะ แต่ในชุมชนของเรามีพื้นที่ทำกินน้อยค่ะก็อาศัยพื้นที่ที่เหลือจากสร้างบ้าน มาทำโรงเรือนเห็ดเพราะว่าคนในชุมชนของเราก็ไปรับจ้างต่างถิ่น แต่พอดีมีหน่วยงานเข้ามาสนับสนุนให้ไปอบรมเพาะเห็ด คนญี่ปุ่นมาแล้วก็นำมาพัฒนาในคนในชุมชนของเรา ส่งไปอบรมแค่สามครัวเรือนทีนี้พอดีเอามา เอ่อทำ แล้วมันเกิดความสำเร็จ มันได้มันมีรายได้มีตลาดรองรับ เราก็เลยเพิ่ม เข้ามาเป็นสามสิบสองครอบครัวสามสิบสองครัวเรือนแต่ทุกวันนี้มีโรง เพาะเห็ด อยู่ร้อยกว่าโรงเรือนค่ะแต่ว่า เอ่อเราไม่ได้ทำเห็ดคนญี่ปุ่นอย่างเดียวมันก็จะมีเป็นเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมแล้วก็เห็ดขอนขาวแต่เป็นพืชเศรษฐกิจของสร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอโนนสุวรรณก็เป็นคือเห็ดโคนญี่ปุ่นนะคะ มีตลาดรองรับก็คือตลาดปัจจุบันนี้เราจะมีส่งอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวแล้วก็ ตลาดไทยตลาดสี่มุมเมือง ตลาดรองก็คือเป็นแม่ค้ารายย่อย ตลาดดอนแผนตลาด ตลาด นัดในชุมชนนะคะเขาก็จะรับไปประจำไปขาย แล้วก็มีการเพิ่มมูลค่าในช่วงเวลาจะมันจะมีระยะเวลาหนึ่งที่พศ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าเนี่ยค่ะ เห็ดมันล้นตลาดเราก็เอามาแปรรูป เอามาแปรรูปเสร็จแล้วทุกวันนี้ หน่วยงานเข้ามาสนับสนุนก็มี แหนมเห็ดน้ำพริกเห็ด แล้วก็คุกกี้เห็ดแต่เราอยากจะต่อยอด ทำเพิ่มมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกวันนี้มีคนไปศึกษาดูงานที่บ้านก็ได้ไปชิมแกงเห็ดของเราค่ะ เห็ดสามอย่าง เราจะแกงเห็ดสามอย่างใส่น้ำยะนางนะคะมันแล้วมันติดอกติดใจเขาก็เลยอยากจะ เขาบอกว่ามีวิธีไหนที่เราแกงแล้วเราจะมีบรรจุภัณฑ์เอาไปให้มันขึ้นตาม เซเว่นตามร้านขายของฝากนะคะเวลาเขาอยากจะกิน เราก็จะได้ไปตั้งหม้อไฟปุ๊บแล้วก็ปรุงรสลงไปตรงนั้นแล้วก็ได้กินเลยนะคะ แต่เราก็หาวิธีที่จะ บรรจุภัณฑ์ มาทำแบบนั้นอ่ะเราก็ไม่ไม่มีความรู้พอนะคะที่ว่าจะทำแบบไหนที่จะให้ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเก็บไว้ ได้นานได้เป็นอาทิตย์หรือว่ายังไงประมาณนี้นะคะ เราก็อยากจะศึกษาตรงนี้ค่ะทำต่อไป แต่ตลาดเห็ดสดน่ะเดี๋ยวนี้น่ะเราก็ไม่ ไม่พอที่จะส่งค่ะ เราก็พยายามว่า จะ ศึกษาต่อไปนะคะเรื่องของการ ทำ เห็ดน้ำย่านางนะคะ
แกงเห็ด
ใช่ค่ะ
แกงเลย ไม่ยากหรอก
ใช่ค่ะ มัน
ใส่กระป๋องแล้วก็ทำ sterile ไอตัวพวกเกี้ยมฉ่ายพวกกระป๋อง
ค่ะ เราก็อยากให้ท่านคณาจารย์ แนะนำพวกเราค่ะ
ก็อย่างที่บอกเนอะว่า ตรงเนี้ยถ้าได้รับคัดเลือกเนี่ยในงบประมาณของอุตสาหกรรมจังหวัดที่ให้ไว้ อ่าน่าจะพอเพียงพอที่จะทำสินค้าต้นแบบขึ้นมาได้ ก็คือ เดี๋ยวเอา แล้วอย่างหนึ่งมันเป็นการขจัดปัญหาเรื่องฟู้ดเวสต์ได้ด้วย เห็ดที่มันตกเกรดหรือมันไม่ได้ขนาด หรือบางทีมันอันเล็กอันลีบเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราก็เอาตกเกรดตรงเนี้ยมาทำแล้วเราก็ใส่กับยาใบย่านาง แล้วก็แนะนำว่าให้ต้มออกมาเหมือนแกงเห็ดเลยแล้วจากนั้นพร้อมทาน
ใช่ ค่ะ
จากนั้นเสร็จปุ๊บก็มาบรรจุกระป๋อง แล้วจากนั้นก็ปิด ปิดเสร็จแล้วก็ steam เรื่องความร้อนฆ่าเชื้อ มันก็จะเป็นเหมือนปลากระป๋องแต่ว่าเป็นในรูปแบบของซุป
ค่ะ ค่ะ
ซุปนี่คือภาษาฝรั่งเนาะ แต่ว่าสำหรับคนไทยคือมันไม่ใช่ซุปไอ้ที่เราไปกินตามร้านซิกเลอร์ แต่ว่ามันจะเป็นแบบประเภทเปิดมาแล้วทานได้เลย เป็นแกงเห็ดเทออกมาได้เลย แล้วจะจะไปอุ่นอีกรอบก็ได้ อันนี้พร้อมทาน
ค่ะ
ก็ก็อันเนี้ยผมว่าทำได้ครับไม่มีปัญหาไม่ได้ยากเลย
ค่ะตรงนี้ก็ฝากขอฝากอาจารย์ไว้ด้วยค่ะ
ครับ ก็แล้วแล้วเมื่อกี้เห็นพูดตอนท้ายเรื่องเรื่องบอกว่าอะไรนะเห็ดทุกวันนี้มันไม่พอขายคืออะไร
ช่วงนี้ก็มันอากาศมันไม่ค่อยดีค่ะมันมันสองปีแล้วค่ะมันถ้ามันหนาวก็หนาวมากถ้าร้อนก็ร้อนมากเลยค่ะ
อ๋อ อ่าเห็ดมันก็เลยไม่โต
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องแก้ปัญหาโดยการทำโรงเรือนให้เป็นอุณหภูมิที่เหมาะสม และมีการวัดค่าเทอร์โมมิเตอร์ไว้ตลอด
ค่ะ
ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นหาอะไรมาคุม หรือว่าจะเพิ่มพ่นสปริงเกอร์บนหลังคาหรืออะไรก็ได้ ให้มันเป็นอุณหภูมิที่อับและชื้นพอเหมาะอยู่ตลอดเวลาโดยไม่ต้องพึ่งฤดูกาลจะทำให้ผลผลิตออกสม่ำเสมอนั่นก็เป็นการแก้ปัญหาด้วยเนาะเดี๋ยวอันนั้นก็ทำไปควบคู่กันไปจะเป็นที่ปรึกษาให้นะครับ
ค่ะ
อาจารย์ท่านอื่นมีอะไรอีกไหมครับ
ก็ถือว่าน่าจะมีความพร้อมระดับหนึ่งเนาะแต่ก็อาจจะต้องไปเดี๋ยวเราต้องมาประเมินก่อนว่าเราควรที่จะ
ค่ะมีความพร้อมค่ะ
พัฒนาตัวไหนที่ที่มันน่าจะ เป็น รองรับการตลาดได้อย่างชัดเจนเนาะหรือบางทีกลับไปที่ตัวเองก็ได้ว่าพอตัวเองเป็นเหมือนค้าส่งใช่ไหมคะผลผลิตจากเห็ดต่างๆอย่างเงี้ยตัวนี้มันยังทำตลาดได้ดีอยู่อ่ะอาจารย์ก็อยากจะมองว่าอาจจะย้อนกลับไปตรงที่ว่าทำยังไงระบบขนส่งเรามากกว่าระบบการจัดการธุรกิจของเราที่มีผลผลิตอยู่แล้วนะคะไอ้พวกแปรรูปเนี่ยมันได้ร้อยแปดพันเก้าอ่ะแต่หมายถึงว่าตอนนี้เรามีศักยภาพอยู่ตรงนี้อาจารย์มองว่า กลุ่มอื่นเนี่ยเขาผลิตได้น้อยกว่าเรา แล้วเราก็ได้ตลาดชัดเจนอยู่แล้ว แต่ทำยังไงเราจะลดต้นทุนของการขนส่ง แต่ละตลาดให้เกิดการกระจายสินค้าเราได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าสินค้าพวกนี้มันอายุสั้นใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้อาจจะได้ในส่วนของระบบธุรกิจนะคะ ที่ลดต้นทุนด้านการขนส่งนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวฝากไว้แล้วกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่ากลุ่มถัดไปเลยค่ะ
กลุ่มปลาส้มปลาส้มคุณลุง ให้ปลาดุกก่อนเนาะ เอาปลาดุกก่อนก็ได้ค่ะ